หุ้นเงินติดล้อน่าลงทุนไหม PE 30 กว่าๆแพงเกินไปหรือไม่ และธุรกิจจริงๆแล้วของหุ้นเงินติดล้อทำอะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมทีนะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าขออนุญาตแวะกลับมาหุ้นไทยสักครู่นะครับ เพราะว่าหลายๆคนบอกให้ผมวิเคราะห์หุ้นเงินติดล้อให้หน่อย เพราะเนื่องจากหุ้นเงินติดล้อนะครับจะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้เป็นเจ้าของก่อนเหมือนหุ้น OR ครับ Small Lot First นั่นแปลว่ามีโอกาสที่คนทั่วไปจะได้หุ้นเงินติดล้อเนี่ย ตอน IPO และมีโอกาสที่จะทำกำไรสูงนั่นเองครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าหุ้น IPO เนี่ยเปิดช่วงราคามาประมาณ 34-37 บาท เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมเงินไว้อย่างต่ำๆนะครับก็คือ 37,000 บาทเลยละกัน เพราะว่านะครับเขาให้จองขั้นต่ำเนี่ย 1,000 หุ้น ซึ่งจะจองเกินกว่านั้นก็ได้นะครับ จึงทำให้ผมเนี่ยทำคลิปนี้แล้วหุ้นเงินติดล้อที่ผมเห็นนะครับ มีปัจจัยที่น่าสนใจ ทำให้เราสามารถเรียนรู้ทางด้านการเงินได้ด้วยครับ จะเป็นอย่างไรเรามาฟังกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกเหมือนเดิมว่า คลิปนี้ผมเอาข้อมูลมาจากไฟลิ่งที่เงินติดล้อส่งให้กับกลต.เพื่อเข้าจดทะเบียนตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นข้อมูลล้วนๆนะครับ ดังนั้นข้อมูลนี้ไม่เพียงพอต่อการลงทุน เพื่อนๆต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเองนะครับ บอกกันเลยว่าหุ้นเงินติดล้อทำธุรกิจหรือว่ามีรายได้หลักๆอยู่ 2 ประเภทนะครับ1นะครับรายได้หลักจริงๆก็คือการปล่อยกู้แล้วก็จำนำทะเบียนรถนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรถ6ล้อรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเก๋งครับแล้วธุรกิจอีกส่วนหนึ่งก็คือนายหน้าประกันวินาศภัย ซึ่งโดยหลักแล้วคำว่านายหน้าประกันวินาศภัยเนี่ยรายได้จริงๆก็คือประกันภัยรถยนต์นั่นเองครับแล้ว2ธุรกิจนี้เติบโตมาอย่างยาวนาน เท่านั้นไม่พอครับ ก็ต้องบอกเลยว่าผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับของตัวบริษัทเงินติดล้อเนี่ย ก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาหรือว่าเบนั่นเองครับถือหุ้น 50% และหุ้นอีก 50% นะครับถือโดยบริษัทสยามเอเชียเครดิตแอสเซทถ้าเราพูดถึงนะครับบริษัท leasing นะครับต้องบอกเลยว่าเงินติดล้อเนี่ยเป็นชื่ออันดับต้นๆในใจแล้วก็มีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง และเท่านั้นไม่พอครับในธุรกิจปล่อยสินเชื่อหรือว่าจำนำทะเบียนรถยนต์เนี่ยเงินติดล้อเป็นอันดับหนึ่งครับแต่ก็จะมีบริษัทอื่นๆเช่นศรีสวัสดิ์หลายคนเมื่อก่อนก็จะเรียกว่าศรีสวัสดิ์เงินติดล้อถูกไหมครับจะเป็นบริษัทคู่แข่งกันซึ่งครองส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยอยู่อันดับ3ครับแต่พอพูดถึงธุรกิจก็จะมีการจับกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยครับว่ากลุ่มลูกค้าจริงๆแล้วของบริษัทเงินติดล้อเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าไหนกันแน่จากไฟลิ่งนะครับบริษัทเงินติดล้อบอกชัดเจนว่าเขาจับกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้ต่อเดือนต่ำกว่า 10,000 บาทซึ่งเป็นลูกค้าที่เข้าไม่ถึงแบงก์หรือพูดง่ายๆก็คือ แบงค์ไม่สนใจนั่นเองครับสำหรับผมแล้วก็สอดคล้องกับการที่มีธนาคารกรุงศรีเป็นบริษัทแม่นะครับเพราะว่าบริษัทกรุงศรีออโต้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ leasing รถยนต์เหมือนกันแต่จับกลุ่มที่เรียกว่ามีกำลังซื้อเป็นชนชั้นกลางขึ้นไปซึ่งเป็นลูกค้าแบงก์การที่มีศรีสวัสดิ์เป็นบริษัทลูกทำให้ตัวของธนาคารกรุงศรีสามารถเก็บฐานลูกค้าได้กว้างขึ้นนั่นเองและตอนนี้ครับธนาคารกรุงศรีได้นำบริษัทเงินติดล้อเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วและการที่ธนาคารกรุงศรีนะครับมีบริษัทเงินติดล้อมาเก็บฐานลูกค้าที่ไม่ใช่ฐานลูกค้าของแบงก์นั่นทำให้ฐานลูกค้าของ ธนาคารกรุงศรีกว้างขวางยิ่งขึ้นและก็สมเหตุสมผลครับปัจจุบันนะครับสาขาของเงินติดล้อเนี่ยมีมากกว่า 1,000 สาขาอยู่ทั้งหมดนะครับ74 จังหวัดทั่วประเทศไทยและยิ่งในอดีตที่ผ่านมานะครับการเติบโตของจำนวนลูกค้าของบริษัทเงินติดล้อนะครับมีการเติบโตมากกว่า 20% ก่อนที่จะมีโควิดอีกแต่พอมีโควิดมานะครับกลายว่าการเติบโตเนี่ยเหลือประมาณ 15% ก็ยังถือว่าเติบโตสูงอยู่ดี จากการคาดการณ์ของบริษัท Oliver Wyman นะครับผู้นำในอุตสาหกรรมปล่อยกู้จำนำสินเชื่อรถยนต์ต่างๆ ผู้นำอันดับ1ใน3จะสามารถเติบโตได้ 15-17% ในอีกหลายปีข้างหน้าและนี่คือโอกาสในการเติบโตของบริษัทเงินติดล้อและถ้าเรามาพูดถึงอีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นธุรกิจหลักของบริษัทเงินติดล้อนะครับก็คือนายหน้าประกันวินาศภัยต้องบอกเลยว่า บริษัทเงินติดล้อขึ้นเป็นอันดับต้นๆของประเทศแล้วทั้งนั้นที่กิน Market Share แค่ 2% เองและถ้านั้นไม่พอครับอัตราการเติบโตของยอดประกันเนี่ยมากกว่า 40% จากปี 62 ถึงปี 63 และสูงกว่าอุตสาหกรรมโดยรวมถึง 12.5 เท่านั่นแปลว่าบริษัทเงินติดล้อสามารถไปแย่งลูกค้าจากอุตสาหกรรมดั้งเดิมมาได้นั่นเองครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะคิดเหมือนผมถูกไหมครับก็บริษัทเงินติดล้อมีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้วนี่รู้จักลูกค้ารู้จักข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วปล่อยกู้อยู่แล้วจะขายประกันก็ง่ายนี่การเติบโตระดับ 40% เนี่ยเป็นเรื่องปกตินี่คือโอกาสในการลงทุน แต่จริงๆแล้วจากข้อมูลพบว่าคนที่ซื้อประกันนะครับ 88% ไม่ได้เป็นลูกค้าของบริษัทเงินติดล้อนั่นแปลว่าโอกาสในการที่บริษัทเงินติดล้อนะครับจะขายประกันให้กับลูกค้าดั้งเดิมก็ยังมีอีกมากนะครับและการที่ลูกค้าที่มาซื้อประกันกับเงินติดล้อไม่ใช่ลูกค้าของเงินติดล้อเองนั่นแปลว่าการทำการตลาดการรับรู้การ awareness การเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆบริษัทเงินติดล้อสามารถทำได้อย่างดีนั่นเองแล้วเรามาดูกันต่อเลยครับว่าจริงๆแล้วรายได้ของศรีสวัสดิ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างและมีรายได้จากไหนบ้างจากตารางนะครับข้อมูลสิ้นสุดวันที่31ธันวาคมผมเอาข้อมูลตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2563 นะครับ หมวดของรายได้จะแบ่งออกเป็น4หมวดใหญ่ๆนะครับ1ก็คือรายได้จากลูกค้าตามสัญญาเช่าซื้อนั่นแปลว่าลูกค้าที่เป็นกลุ่มรถบรรทุกนั่นเองครับก็ตัวของเจ้าของรถบรรทุกเนี่ยขายรถบรรทุกให้ศรีสวัสดิ์และศรีสวัสดิ์เนี่ยปล่อยกู้กลับไปให้เช่าซื้อแล้วก็ปล่อยเป็นงวดๆพอผ่อนหมดปุ๊บก็เอารถยนต์ไปนะครับสัดส่วนนี้เห็นได้เลยว่ารายได้มีแนวโน้มน้อยลงเรื่อยๆเพราะผู้บริหารก็เขียนใน filing ชัดเจนว่าจะลดสัดส่วนธุรกิจนี้ครับรายได้ส่วนที่2นะครับก็คือรายได้จากการปล่อยกู้นั่นเองครับรายได้ส่วนนี้นะครับก็มาจากการเอารถยนต์มอเตอร์ไซค์มาค้ำประกันแล้วได้เงินกู้ไปนั่นเองครับรายได้ส่วนที่3นะครับเป็นรายได้ค่าธรรมเนียมหรือว่ารายได้อื่นส่วนนี้นะครับหลักๆแล้วก็จะเป็นรายได้จากนายหน้าค่าประกันภัยแล้วก็การบริการ service จากเกี่ยวกับการประกันภัยนั่นเองครับส่วนรายได้อื่นนะครับจากรูปก็เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นตัวเลขน้อยมากๆผมเลยไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับขออนุญาตข้ามไปเลยจากรูปนะครับเรามาดูนะครับว่ารายได้จากการปล่อยกู้เนี่ยประเภทของรถยนต์หรือว่ายานยนต์ต่างๆที่มีทะเบียนเนี่ยเป็นประเภทไหนบ้างนะครับก็อันแรกนะครับในปี 2561 นะครับ ก็ 9.5% เนี่ยจะเป็นรถ2ล้อคือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองครับแต่พอปี 2562 เนี่ยจะเป็น 10.7% ปี 2563 เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 12.1% ส่วนรถยนต์4ล้อนะครับในปี 2561 นะครับถึง 2563 เนี่ยจะอยู่ประมาณ 63.5 ถึง 64% ในหัวข้ออื่นๆนะครับก็จะเป็นรถบรรทุกหรือว่าหัวลากต่างๆนั่นเองครับในปี 2561 เนี่ยก็จะมีจำนวนประมาณ 27% แต่จะลดลงเรื่อยๆครับอย่างผมบอกไปแล้วว่าบริษัทลดการปล่อยกู้ด้านนี้แต่จากรูปก็เห็นได้ชัดเลยครับว่ายอดรายได้จากการปล่อยกู้เติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยครับ และเรามาดูในส่วนของด้านประกันวินาศภัยบ้างนะครับจะเห็นได้ชัดเลยครับจากรูปนะครับรายได้ส่วนใหญ่นะครับมาจากการประกันภัยรถยนต์นะครับซึ่งกินสัดส่วนหรือว่าร้อยละเนี่ย 92.8% ในปี 2563 นะครับและเท่านั้นไม่พอครับเราลองมาดูการเติบโตนะครับของเบี้ยประกันภัยเนี่ยที่เก็บได้ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2563 จะเห็นเลยโอ้โหการเติบโตเนี่ยสูงมาก 2561 ประมาณ 1,600 กว่าล้านบาทนะครับและกลายเป็นว่าภายใน 2 ปีเนี่ยขึ้นมาเป็น 3,200 กว่าล้านบาท เติบโตถึง 1 เท่าตัว แล้วเรามาดูกันบ้างครับว่า ตัวของเงินติดล้อเนี่ยส่วนหนึ่งที่เขา IPO อ่ะเงินที่ได้จะเอาไปลงทุนในแพลตฟอร์มต่างๆครับแต่เราลองมาดูนะครับแหล่งรายได้ที่มาจากไหนกลายเป็นว่าแหล่งรายได้ที่มานะครับมาจากสาขาของเงินติดล้อเองก็สมเหตุสมผลครับที่เงินอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปขยายสาขาให้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ500สาขาภายใน5ปีนะครับสัดส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการที่ธนาคารกรุงศรีเนี่ย refer มาให้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นสัดส่วนที่ไม่ได้เยอะนะครับและมีแนวโน้มจะลดลงเรื่อยๆด้วยและในส่วนอื่นๆนะครับอีก 35% จากการที่เป็นพันธมิตรกับร้านสะดวกซื้อแพลตฟอร์มต่างๆนะครับจากรูปนะครับผมอยากจะให้ดูเหลือเกินนะครับเมื่อเราดูสาขาของเงินติดล้อนะครับในแผนที่ประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าโอ้โหเงินติดล้อเนี่ยไปเปิดต่างจังหวัดก่อนสาขาในกรุงเทพเนี่ยมีอยู่160สาขาเท่านั้นเองนั่นแปลว่าจะเป็นกลยุทธ์ป่าล้อมเมืองหรือเปล่าถ้าจะทำ business ใหม่ๆโปรแกรมใหม่ๆหรือว่ามีการปล่อยกู้ใหม่ๆขึ้นมาและอีกมุมหนึ่งครับก็ต้องยอมรับอีกอย่างนึงครับว่ารายได้ของคนในกรุงเทพนะครับย่อมที่จะสูงกว่ารายได้ของคนในต่างจังหวัดอยู่แล้วซึ่ง บอกแล้วว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มลูกค้าของเงินติดล้อ ก็คือกลุ่มคนที่มีรายได้ต่ำกว่า 10,000 บาทต่อเดือนนั่นเองครับ จึงเห็นสาขาเปิดไปทั่วประเทศก็สมเหตุสมผลนะครับ ถ้าเราต้องการจะดูนะครับว่าหุ้นเงินติดล้อเนี่ยจะสามารถเติบโตได้ดีขนาดไหน เราจำเป็นต้องศึกษาอุตสาหกรรมที่หุ้นเงินติดล้อทำธุรกิจอยู่นะครับ ซึ่งแบ่งเป็น 2 อุตสาหกรรมหลักๆที่ผมบอกไปแล้วก็คือ การจำนำโดยมีทะเบียนรถเป็นประกัน กับส่วนที่2ครับก็คือนายหน้าประกันวินาศภัยนั่นเอง เรามาดูเลยครับ อุตสาหกรรมการปล่อยกู้ที่มีทะเบียนรถเป็นตัวจำนำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อมูลจาก Oliver Wyman นะครับ อุตสาหกรรมการปล่อยสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกันนะครับ มีผู้นำอยู่ 3 บริษัท อันดับ 1 เลยนะครับก็คือเงินติดล้อ อันดับ 2 ก็คือเมืองไทยแคปิตอล อันดับ 3 ก็คือศรีสวัสดิ์เมื่อเรามาดูส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับ กลายเป็นว่าผู้นำ3บริษัทในอุตสาหกรรมกับมี Market Share หรือว่าส่วนแบ่งการตลาดรวมกันแค่ 38% เท่านั้นเอง เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เงินติดล้อมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ร้อยละ 16 อันดับ 2 นะครับ เมืองไทยแคปิตอลมีสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ร้อยละ 14 และศรีสวัสดิ์มีสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ 7 ของ Market Share ทั้งหมด แปลว่าอุตสาหกรรมนี้มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงมากนะครับ มุมหนึ่งก็ดีก็จะทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะเข้ามาเพราะโอ้โหเปิดกันเต็มเลย แล้วผมก็เห็นนะครับโอ้โหแบรนด์ใหม่ๆเนี่ยเปิดกันเต็ม ใครๆก็อยากทำมีตึกแถวห้องนึงเนี่ยบางทีก็มีรายเล็กรายน้อยเนี่ยมาทำกันเองแล้ว แต่ข้อเสียก็มีครับพออุตสาหกรรมเนี่ยแข่งขันกันรุนแรง จะมีการลดแลกแจกแถมจะมีการลดราคาหรือว่าแย่งชิงลูกค้ากันด้วยโปรโมชั่นอื่นๆหรือเปล่า จะทำให้กำไรหรือว่า margin เนี่ยน้อยเกินไปในอนาคตหรือเปล่าก็ต้องมาดูครับ จากรูปนะครับผมชอบมากเลย ในปี 2518 นะครับ บริษัทเงินติดล้อเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่แค่ 11% เอง แต่พอกลายเป็นว่าในปี 2562 นะครับ บริษัทเงินติดล้อเนี่ยสามารถที่จะขยายส่วนแบ่งการตลาดจาก 11% เป็น 16% ได้ แต่เท่านั้นไม่พอครับ ตัวมูลค่าตลาดโดยรวมของอุตสาหกรรมปล่อยสินเชื่อ โดยมีทะเบียนรถเป็นประกันเนี่ยมีการเติบโตอย่างมากในหลายปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นได้เลยครับว่าตัวของบริษัทเงินติดล้อ มีการขยายทั้งเรื่องของ การกินตลาดส่วนเพิ่ม แล้วก็การขยายตัวของการปล่อยกู้ด้วยครับ และอุตสาหกรรมนะครับก็คืออุตสาหกรรมนายหน้าประกันวินาศภัย ต้องบอกเลยว่าในอุตสาหกรรมนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับ มีการแข่งขันกันสูงมากๆ เช่นเดียวกัน มีคนจดทะเบียนทั้งหมดนะครับ 539 รายนะครับ แล้วบริษัทอันดับหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ใช่อื่นไกลครับ บริษัท TQM ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยนั่นเองครับ แต่สามารถกิน Market Share ได้แค่ร้อยละ 8% ในปี 2562 นะครับ และอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวบริษัทเงินติดล้อเนี่ยก็เป็นบริษัทนายหน้าประกันวินาศภัยรายใหญ่ของประเทศไทยเหมือนกัน แต่สามารถกิน Market Share ได้แค่ 2% เท่านั้นเอง นั่นแปลว่านี่หรือเปล่าคือโอกาสในการเติบโตในอุตสาหกรรมนายหน้าประกันวินาศภัยของเงินติดล้อ และเรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่าตัวของเงินติดล้อเนี่ยจะ IPO กี่หุ้น จะใช้เงินไปทำอะไรกันบ้าง แล้วกระจายหุ้นให้ใครบ้างครับ จากรูปนะครับ หุ้นทั้งหมดนะครับที่บริษัทเงินติดล้อจะเสนอขายทั้งหมด 907 ล้าน 128,600 หุ้น ซึ่งประกอบไปด้วย1นะครับหุ้นสามัญเพิ่มทุนที่เสนอขายโดยบริษัทไม่เกิน210,816,700 หุ้น 2 หุ้นสามัญเดิมที่เสนอขายโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาไม่เกิน284,144,300 หุ้น 3 หุ้นสามัญเดิมที่เสนอขายโดยบริษัทสยามเอเชียเครดิตแอสเซทไม่เกิน412,467,600 หุ้น คิดเป็นสัดส่วนไม่เกินร้อยละ 39.1 ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกชำระแล้วทั้งหมด เท่านั้นไม่พอครับ เขาบอกว่าถ้ามีคนจองซื้อมากๆนะ จะมีการยืมหุ้นอีก136,114,200 หุ้นนะครับ จากธนาคารกรุงศรีนะครับ แล้วก็บริษัทสยามเอเชียนะครับ มาให้โดยที่นะครับไม่เกินร้อยละ 15 นะครับคำถามที่น่าสนใจครับ ตกลงแล้วการเสนอขายหุ้น IPO ครั้งนี้ บริษัทเงินติดล้อ จะได้เงินกี่บาทกันแน่ ถ้าสมมุตินะครับตัวเลขกลมๆนะเอา 900 ล้านหุ้นละกันนะครับ คูณ 34 บาทเนี่ยก็ต้องได้เงินประมาณ 30,000 กว่าล้านบาทถูกไหมครับ แต่เอ๊ะมันมีการแบ่งหุ้นกันงงๆอ่ะแบบแปลกๆ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับว่า ขอจะอธิบายเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเพิ่มทุนต้องใช้เวลาในการอธิบายค่อนข้างจะยาวเหมือนกัน เฉพาะห้องเรียนพิเศษ YouTube แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสมัครได้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่กระทบต่อการ IPO ด้วยครับ แล้วเท่านั้นไม่พอครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจะมาเฉลยให้ที่หลังนะครับ เพราะเราลองนึกดูนะครับว่าเอ้ยถ้าบริษัทเงินติดล้อได้เงินจากการขายหุ้น 200 กว่าล้านหุ้น หุ้นละ 34 บาทโดยประมาณนะครับ ก็ตีกลมๆอ่ะประมาณ 7,000 กว่าล้านบาท กับถ้าเอ้ยบริษัทเนี่ยได้เงินจากการเสนอขายหุ้นทั้งหมดนะ 900 กว่าล้านหุ้น มันคือเงิน 30,000 กว่าล้านบาทนะครับ บริษัทเดียวกันลองคิดตามผมนะครับ มีทุกอย่างเหมือนกันเลยนะ บริษัท A เนี่ยมีเงินสด 1,000 ล้าน กับบริษัท B เนี่ยมีเงินสดนะครับ 5,000 ล้าน แน่นอนครับ บริษัท B ย่อมมีราคาหุ้นที่สูงกว่าถูกไหมครับ เพราะว่า book value ก็จะสูงกว่าบริษัท A ด้วย เพราะว่ามีเงินสดจริงๆ เท่านั้นพอการที่บริษัทมีเงินสดมากๆนะครับ นั่นแปลว่าบริษัทก็จะมีความแข็งแกร่ง บริษัทมีโอกาสในการลงทุนเพิ่มมากมายด้วย อยากให้เพื่อนๆลองไปศึกษากันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเฉลยทีหลังนะครับ เพราะจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในการประเมินมูลค่าหุ้นเลย เพราะการประเมินมูลค่าหุ้นจริงๆแล้วแบ่งออกเป็น2ส่วน 1 ก็คือสินทรัพย์ที่บริษัทมี ส่วนที่ 2 ก็คือรายได้หรือกำไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ และจากรูปนะครับสุดท้ายนะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจะถือหุ้นนะครับอย่างน้อยที่สุดนะผมใช้คำนี้ ของบริษัทเงินติดล้อเนี่ยอยู่ที่ 30% และในส่วนบริษัทสยามเอเชียแคปิตอลแอสเซทนะครับจะถือหุ้นเงินติดล้ออย่างน้อย 25% แล้วหุ้นจริงๆที่กระจายให้รายย่อยอยู่ที่ประมาณ 9.1% เองนะครับก็ต้องถือว่า free float ต่ำมากๆถ้าบริษัทดั้งเดิมแล้วก็กองทุนต่างๆที่เพิ่งได้หุ้น IPO ไปเนี่ยไม่ขายออกมานะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของงบการเงินกันบ้างนะครับงบแรกที่ผมมาให้ดูนะครับก็คืองบดุลนั่นเองครับในส่วนของสินทรัพย์เราจะเห็นได้นะครับจากสีเหลืองที่ผมขีดไว้นะครับเงินสดและเทียบเท่าเงินสดนะครับในปี 2561 นะครับถึง 2563 เนี่ยมีการเพิ่มมาตลอดและในปี 2563 นะครับมีเงินสดสูงถึง 1,265.2 ล้านบาท แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมน่าสนใจก็คือเงินที่ปล่อยกู้แล้วจะสามารถเรียกเก็บคืนได้ภายใน1ปีเนี่ยก็มีสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและในปี 2563 อยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านนะครับและมูลค่าสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับในปี 2561 ถึง 2563 เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดแล้วเรามาดูในส่วนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนบ้างเงินที่ให้กู้ยืมเหมือนกันนะครับที่จะเก็บได้ไม่ใช่ภายในปีนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นมาตลอดและในปี 2563 นะครับอยู่ที่ 28,533 ล้านแล้วก็สินทรัพย์รวมที่ไม่หมุนเวียนนะครับอยู่ที่ 31,259 รวมสินทรัพย์ทั้งหมดของเงินติดล้อในปี 2563 อยู่ที่ 53,335 ล้านก็ถือว่ามีสินทรัพย์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเรามาดูในส่วนของหนี้สินกันบ้างนะครับ เงินกู้ยืมระยะสั้นนะครับในปี 2563 เนี่ยมีแนวโน้มลดลงนะครับอยู่ที่ 2,600 ล้านเมื่อเปรียบเทียบกับปี 2561 เนี่ยอยู่ที่ 5,300 ล้านแต่เรามาดูนะครับในส่วนของหุ้นกู้ระยะสั้นที่ต้องชำระคืนภายใน1ปีหุ้นกู้ระยะยาวที่ครบกำหนดชำระคืนภายใน1ปีแปลว่าหนี้ที่มาจากหุ้นกู้และเงินกู้ยืมเนี่ยที่ต้องจ่ายภายในปีนี้นะครับผมขออนุญาตโฟกัสในปี 2563 บรรทัดขวาสุดนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องบอกครับว่าหนี้ระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระนะครับกับหุ้นกู้ระยะยาวที่ถึงกำหนดชำระภายในปีนี้นะครับรวมกันแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ 8,000 กว่าล้านบาทถูกไหมครับทำให้รวมหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยอยู่ที่ 12,597 ล้านบาทตรงนี้สำคัญอย่างไรทำไมถึงผมถึงต้องโฟกัสก็เราลองดู business model ของตัวเงินติดล้อแล้วกันนะครับเขาไปกู้ธนาคารมาแล้วเอามาปล่อยกู้อีกทีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปล่อยกู้ก็มีกู้ระยะสั้นและกู้ระยะยาวเช่นเดียวกันครับเงินติดล้อเองก็เหมือนกันเขาก็สามารถกู้ระยะสั้นและก็กู้ระยะยาวได้ดังนั้น ถ้าเราจะดูว่าเงินติดล้อมีงบการเงินที่แข็งแกร่งหรือไม่เราก็มาดูว่าหนี้สินของเงินติดล้อกับสัญญาที่ปล่อยกู้ตรงกันหรือไม่ถ้าสมมุติว่า วงเงินปล่อยกู้เนี่ยระยะสั้นนะครับประมาณ 20,000 ล้านมีหนี้ระยะสั้นประมาณไม่เกิน 20,000 ล้านอันนี้ถือว่าดีเพราะว่ามันพอดีกันถูกไหมครับแต่กลับกัน โอ้โหถ้าหนี้ระยะสั้นนะ ปล่อยกู้ไปแล้วเนี่ย 50,000 ล้านแต่กลายเป็นว่าโอ้โหหนี้ที่เอามาปล่อยเนี่ยมันเป็นหนี้ระยะยาวทั้งหมดเลยเนี่ยกลายเป็นว่าความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยตัวของบริษัทเงินติดล้อก็ต้องเป็นคนรับถูกไหมครับแล้วไหนจะสภาพคล่องที่เกิดขึ้นในอนาคตเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นนี่แหละครับผมจะเอามาแมทช์กันให้ดูว่าโอ้พอเป็นงบของธุรกิจต่างๆนะเราจะวิเคราะห์เราจะดูไม่เหมือนกันดังนั้นเห็นไหมฮะท่านรวมหนี้สินหมุนเวียนนะแปลว่าเงินที่ต้องชำระภายใน1ปีนะครับประมาณ 2,597 ล้านนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราไปขึ้นไปดูนะครับ สินทรัพย์เป็นอย่างไรบ้าง เห็นไหมครับ สินทรัพย์สภาพคล่องนะครับ เราจะเห็นเลยว่าสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ยหรือว่าสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยก็จะมีประมาณ 20,000 กว่าล้านแปลว่าโอ้โห การใช้หนี้ปีนี้สบายใจแล้ว แล้วมาดูนะครับ อันนี้ผมให้ดูเลยนะ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับระยะยาวอยู่ที่ 30,000 กว่าล้านถูกไหมครับ 31,000 ล้าน แล้วเรามาดูครับ เงินกู้ระยะยาวของตัวเงินติดล้อเองที่ไปกู้เข้ามารวมถึงหุ้นกู้ต่างๆที่ครบกำหนดนะครับระยะยาวกว่า1ปีนะครับในส่วนของเงินกู้ระยะยาวนะครับอยู่ที่ 27,768.7 ล้านและหุ้นกู้นะครับที่ยังไม่ครบกำหนดนะครับอยู่ที่ 7,738 ล้านนะครับกลายเป็นว่านี่รวมหนี้สินไม่หมุนเวียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28,989 ล้านนั่นเองแต่ว่าอ้าว จำนวนหนี้ที่ปล่อยกู้เนี่ยก็ 30,000 กว่าล้านหนี้ระยะยาวก็เกือบ 30,000 ล้านก็ถือว่าสมดุลกันดีนะครับเพราะฉะนั้นงบดุลเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมหนี้สินแล้วเนี่ยอยู่ที่ 41,587 ล้านแต่นะครับเรามาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นกันบ้างโหกำไรสะสมเนี่ยดีมากเลย เติบโตขึ้นมาตลอดนะครับมี drop บ้างไปในปี 2562 นะครับแต่เติบโตขึ้นเนี่ยมาอย่างแข็งแกร่งขึ้นมาที่ 3,224 ในปี 2563 นะครับ แล้วก็กำไรที่ยังไม่จัดสรรในปี 2563 เนี่ยอยู่ที่ 2,765 นะครับแต่ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยในปี 2563 อยู่ที่ 11,748 ล้านบาท นั่นแปลว่า หนี้สินหรือ DE ratio เนี่ยอยู่ที่ 3.5 เท่าก็ถือว่าสูงไหมสำหรับผมในตามธุรกิจทั่วไปก็ถือว่าสูงนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมที่ปล่อยกู้ละกันผมใช้คำง่ายๆว่าปล่อยกู้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเงินที่ปล่อยกู้เป็นเงินที่กู้ยืมมาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมชาติของธุรกิจครับที่ต้องมีการกู้ยืมในระดับสูงมากๆดังนั้นนะครับเดี๋ยวการที่บริษัทจะได้เงินสดเข้ามาอีกหลักพันล้านเนี่ยก็จะทำให้งบดุลของบริษัทแข็งแกร่งมากขึ้นเงินติดล้อก็จะมีสภาพคล่องที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะให้ดูในงบของงบกระแสเงินสดนั่นเองครับ เราจะเห็นเลยครับว่าโอ้โห ผมเอามาให้ดูคร่าวๆนะเป็นตัวอย่างทางการเงินที่น่าสนใจนะครับว่ารายได้เป็นเท่าไหร่หนี้สินจะศูนย์เป็นเท่าไหร่ครับ แล้วก็กำไรสุทธิเป็นเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามีการเติบโตตลอดนะครับตัวเลขในการเงินเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ แต่พอเรามาดูงบกระแสเงินสดกันบ้างกลายเป็นว่าข้อสรุปแล้วกระแสเงินสดจากการดำเนินงานติดลบตลอดตั้งแต่ปี 61 ถึง 63 กระแสเงินสดจากการลงทุนก็ติดลบตลอด แปลว่าโอ้โห ทำงานมาแล้วไม่ได้เงินเลยทุกปีทำงานมาแล้วก็เอาเงินไปลงทุนอีกทำให้พอกระแสเงินสดจากการกู้ยืมเนี่ยโอ้โหเพิ่มขึ้นตลอดปีล่าสุดเพิ่มขึ้นถึง 265 ล้านแปลว่าเอ้ยกระแสเงินสดจากการดำเนินงานติดลบตลอดเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ดีโอ้โหอย่างเงี้ยไม่น่าลงทุนแล้วต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าธุรกิจของเงินติดล้อเนี่ยเป็นการที่ไปกู้ยืมมาแล้วเอาเงินเนี่ยไปให้กู้ยืมต่ออีกทีนึงแปลว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับเขาต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะปล่อยเงินกู้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ ความรู้ทางการเงินหรือว่าสิ่งที่เราท่องมาเนี่ยในการประเมินมูลค่าไม่ได้นะครับแล้วเราต้องมาถามว่าเอ้ยตกลงแล้วเนี่ยหุ้นเงินติดล้อแพงหรือไม่แพงก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจัยความเสี่ยงหนึ่งนะครับที่เขียนลงอย่างชัดเจนเลยในไฟลิ่งก็คือ การระบาดของโควิด -19 เนี่ยบริษัทก็ไม่แน่นอนจริงๆว่า จะเป็นอย่างไรในการเติบโตเพราะถ้าเศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบหนักหนี้เสียเกิดขึ้นมากการกู้ยืมเงินไม่สามารถทำได้ต่อไปแล้วเงินที่ปล่อยกู้ไม่สามารถเรียกคืนได้สินทรัพย์ที่ยึดมาด้อยคุณภาพจะทำให้มูลค่าการเติบโตของบริษัทเนี่ยลดลงอย่างแน่นอนครับเพราะณราคา IPO เนี่ยก็ PE 30 กว่าเท่าแล้วถูกไหมครับแต่กลับกันถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าโอ้โห มีการสำรองแล้วนะอย่างดีสบายใจได้เพราะฉะนั้นบริษัทมีโอกาสในการเติบโต ในอนาคตอีกและอย่างที่บอกครับบทวิเคราะห์ออกมาแล้วเติบโตปีละอีก 15% เป็นอย่างต่ำเนี่ยไปอีก 3-5 ปีนะ ถ้าเป็นไปได้จริงๆนะครับราคานี้ก็ต้องบอกว่าสมเหตุสมผลละกันไม่ได้ถูกเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจในหุ้นเงินติดล้อผมก็อยากจะให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับและเพื่อนๆนะครับรู้จักคนที่สนใจจะลงทุนในหุ้นเงินติดล้อผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนหน่อยนะครับว่ามีคนสรุปคลิปมาให้นะเอาข้อมูลมาจาก filing เลยเชื่อถือได้เพราะว่าผมก็เปิดให้ดูอย่างชัดเจนถูกไหมครับขอให้มีความสุขในการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยกันกับทีแล้วก็ Facebook คุยกันกับทีนะครับและตัวผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดที่ชื่อ Learn and Earn นะครับทุกวันอังคาร 3 ทุ่มผมว่าคุณครีม Multi Life ก็จะมาสรุปข่าวเศรษฐกิจการลงทุนให้ฟังนะครับแล้วก็ผมก็จะมีห้องเรียนพิเศษนะครับจะมีการตัดเกรดหุ้นน่ะหุ้นเงินติดล้อก็มีเหมือนกันเพราะว่าผมต้องขออนุญาตเป็นวงปิดนะครับผมจะได้พูดหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่ เป็นความคิดจริงๆออกไปได้โดยที่พอไม่เป็น Public แล้วเนี่ยผลกระทบที่เกิดกับผมจะน้อยกว่าผมจะสามารถอ้างได้ว่าเอ้ยอันนี้ผมคุยกับเพื่อนผมคุยกับวงปิดนะแต่มีคนนำออกไปมากกว่าที่ผมจะแสดงความคิดเห็นเนี่ยในสาธารณะเป็นที่เปิดกว้างเพราะบางทีนะครับผมบอกเลยว่าผมเป็นคนพูดตรงแสดงทัศนคติหรือว่าความคิดตรงๆซึ่งจะทำให้มีคนได้รับผลกระทบเชิงลบแน่นอนครับ ก็ผมไม่อยากให้เกิดแบบนั้นนะครับก็ขอเป็นวงปิดแล้วกันนะครับแล้วก็ผมก็จะเอาข้อมูลดีๆหรือว่าเอาบทความต่างๆเนี่ยไป subscription เนี่ยในตัวของ Seeking Alpha แล้วก็ตัวของ Motley Fool เนี่ยเอาบทความจากต่างประเทศมาให้เพื่อนๆโดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีนะครับถ้าใครอยากจะเรียนรู้เป็นพิเศษก็ขอเชิญนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ